สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาสองสูตรเทียบชนหลักหน่วยล่างนะครับมาฝากกันนะครับในงวดนี้ แล้วก็จะจับคู่ให้กับหลักสิบนะครับที่ลงให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ จับคู่ชุดก็ได้สามคู่ชุดนะครับก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่าชุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมา มันจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจก็ ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจก็นำไปใช้ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้น ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนนะครับ สถิติเทียบชนทั้งสองสูตรเข้ามาจากงวดที่ออกห้าแปด ตัวแรกนี้ชนกันสามตัวนะครับแปดเจ็ดศูนย์นะครับเลขแปดนะครับเข้ามาที่หลักหน่วยล่างชนกันห้าแปดเจ็ดนะครับออกเจ็ดเจ็ด ชนกันหนึ่งกับสี่นะครับออกหกหนึ่ง ชนกันเจ็ดหกเก้านะครับออกแปดเจ็ด ชนกันเจ็ดศูนย์เก้านะครับออกสามเจ็ด ชนกันเก้ากับสองนะครับออกสองสอง ชนกันสองห้าสี่นะครับออกห้าสอง ชนกันเจ็ดกับหกนะครับออกหนึ่งหก ของวันนี้เดี๋ยวเรามาดูสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ คร่าวๆนะครับ สามบวกสามเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดเพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มสี่ตัวเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เลขแปดนะครับเข้ามา ห้าหกเจ็ดแปด เลขเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ เลขหนึ่ง หกเจ็ดแปดเก้าเลขเจ็ด เจ็ดแปดเก้าศูนย์ เลขเจ็ด เก้าศูนย์หนึ่งสอง เลขสอง สองสามสี่ห้าออกห้าสอง หกเจ็ดแปดเก้านะครับออกหนึ่งหกนะครับของงวดที่ผ่านมา อันนี้เป็นสถิติของสูตรนะครับ เข้ามาก็สอง สี่ หก แปดนะครับแปดงวดติดเป็นสูตรใหม่นะครับงวดนี้งวดแรกนะครับที่ ลงนะครับที่เราจะมาลุ้นกัน เรามาดูของงวดนี้ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้า เป็นยี่สิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับก็จะเป็นแปด เก้า ศูนย์ สิบเจ็ดมกหกเก้า จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลักหน่วยล่างนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักร้อยบนนะครับบวกกันสองครั้ง แล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง เรามาดูสูตรที่สองนะครับที่จะเอามาเทียบมาตัดนะครับ สถิติเท่ากันนะครับจากงวดที่ออกห้าแปด สูตรนี้เป็นตัวเลข ห้าตัวนะครับงวดแรกหก ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบแปดเพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสูตรนี้แปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ กับรางวัลที่ออกห้าแปดนะครับเลขแปดเข้ามา บวกกันแล้วนะครับห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ดนะครับออกเจ็ดเจ็ด แปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ ออกหกหนึ่ง เจ็ดศูนย์สามหกเก้านะครับออกแปดเจ็ด เจ็ดศูนย์สามหกเก้าออกสามเจ็ด หกเก้าสองห้าแปด เลขสอง สองห้าแปดหนึ่งสี่ออกห้าสอง เลขสอง ของงวดที่ผ่านมาเจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสาม สิบสามบวกสี่เป็นสิบเจ็ด เจ็ดศูนย์สามหกเก้านะครับเพิ่มไปทีละสามแต้มกับรางวัลที่ออกหนึ่งหก หลักหน่วยล่างนะครับเลขหกเข้ามา อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับ ปัจจุบันนะครับของงวดนี้ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหกเป็นยี่สิบแปดนะครับ ได้เลขแปด เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับก็จะเป็น หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สิบเจ็ดมค เก้านะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลักหน่วยล่างนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักแสนนะครับตัวแรก แล้วก็บวกด้วยหลักพันสองครั้งแล้วก็มาบวกด้วย หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราเอามาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ ระหว่างสองสูตร ตัวที่ชนนะครับก็จะมีเลขเจ็ด มีเลขแปด แล้วก็เลขศูนย์นะครับ ชนกันอยู่สามตัวนะครับงวดนี้ ชนกันที่เลขเจ็ดนะครับ แล้วก็เลขแปด เลขศูนย์ สิบเจ็ดมค หกเก้านะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาในตำแหน่งของ หลักหน่วยล่างนะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ งวดนี้สูตร หลักหน่วยล่างนะครับแต่ละสูตรที่ลงก็อาจจะไม่ตรงไม่ชนกันสักเท่าไหร่นะครับตัวเลขก็อาจจะไปคนละ ทิศละทางเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ไม่ตรงกันนะครับงวดนี้ทั้งๆที่คิดย้อนหลังกลับไปนี่เข้ามาเหมือนกันนะครับแต่งวดนี้ ก็ ไม่ค่อยจะตรงกันนะครับ แต่ถ้าเบื้องต้นก็ลองดูนะครับเน้นไปที่เลขคู่นะครับเลขคู่ในนี้ก็จะมีเลขแปดกับเลขศูนย์ จะมาไม่มานะครับที่เป็นเลขคู่ แต่เดี๋ยวภาพรวมค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับกับ ภาพรวมนะครับในชุดสรุปส่วนหลักสิบนี่ก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับตัวเด่นก็มีไม่กี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเราลองมาจับคู่ดูนะครับกับหลักสิบนะครับที่ลงให้ดูก่อนหน้านี้ หลักสิบนะครับก็คือชุดนี้นะครับที่จะจับคู่ดูนะครับสามสูตรเทียบชน ชนกันที่เลขศูนย์นะครับตัวเดียวนะครับ ก็ลองดูนะครับ หลักสิบ ศูนย์ตัวเดียว หลักหน่วย เจ็ด แปด ศูนย์ จับคู่ก็ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด แล้วก็ศูนย์ศูนย์นะครับ จะมาไม่มาท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับชุดนี้ จะเป็นยังไงนะครับ ส่วนคู่ศูนย์ศูนย์ก็มองว่าน่าจะตัดได้นะครับ ก็เหลือคู่ศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปดนะครับจะมาไม่มานะครับท่านผู้ชม ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ หรือจะ ในสองคู่ชุดนี้ถ้าให้มองให้เล็งไว้ก็ ศูนย์แปดนะครับ จริงๆศูนย์เจ็ดก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าเลขศูนย์นี้ก็เด่นนะครับที่หลักสิบนะครับส่วนจะมาไม่มาเดี๋ยวเราก็มารอลุ้นเอานะครับ ระหว่างศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปดจะมาไหม ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ